คุณผู้ชมขยับมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเรียกได้ว่าเป็นคดีที่หลายคนยังให้ความสนใจเพราะหลายๆประเด็นเนี่ยยังคงเป็นปริศนานะคะซึ่งก็ทำให้มีกลุ่มแฟนคลับเขามีการรวมตัวกันค่ะเพื่อที่จะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมภัทรธิดาทีนี้ทางกลุ่มแฟนคลับก็ได้มีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะด้วยการนำริบบิ้นสีขาวมาผูกที่ข้อมือเพราะว่าแฟนคลับกลุ่มนี้เขาเชื่อว่าในส่วนของคดียังมีเงื่อนงำแล้วก็เชื่อว่าการเสียชีวิตในครั้งนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุอย่างแน่นอนค่ะ กลุ่มแฟนคลับของคุณแตงโมภัทรธิดาหรือว่าคุณแตงโมนิดาติดริบบิ้นสีขาวรวมตัวกันจัดกิจกรรมชูป้ายรวมทั้งรูปภาพพร้อมข้อความแสดงความไว้อาลัยแล้วก็เรียกร้องความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมที่สถานีตำรวจภูธรเมืองเมืองนนทบุรี โดยเรียกร้องให้ตำรวจสอบสวนขยายผลคดีด้วยความโปร่งใสยุติธรรมแล้วก็เรียกร้องให้นำตัวผู้กระทำความผิดที่เกี่ยวข้องต่อการเสียชีวิตของคุณแตงโมมารับโทษตามกฎหมาย ตัวแทนกลุ่มค่ะเขายังมีข้อเรียกร้องนะคะคุณผู้ชมเป็นข้อเรียกร้องถึงสามข้อข้อที่หนึ่งก็คือขอให้เปลี่ยนชุดสืบสวนในคดีนี้หรือให้กรมสอบสวนคดีพิเศษมารับผิดชอบแทนสองขอให้สื่อมวลชนร่วมสังเกตการคดีนี้และสามเรียกร้องให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมมาเป็นผู้ชันสูตรศพคุณแตงโมอีกครั้งหนึ่ง ส่วนทนายชื่อดังค่ะคุณผู้ชมทั้งสามท่านนะคะก็มีทั้งทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายรณรงค์แก้วเพชรและทนายรัชพลสิริสาครทั้งสามท่านนี้ก็เดินทางมาให้กำลังใจกลุ่มแฟนคลับด้วยพร้อมกับระบุนะคะบอกว่ามีพยานหลักฐานใหม่แต่ขนาดนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาว่าหลักฐานใดสามารถส่งให้กับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมได้บ้าง โดยทีมทนายความยอมรับนะคะบอกว่าสงสัยเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตแล้วก็ร่องรอยบาดแผลที่พบบนร่างกายของคุณแตงโมค่ะไปฟังเสียงของทนายตั้มกันหน่อยค่ะ
การชันสูตรพลิกศพนะครับเขาต้องชันสูตรให้ใกล้กับที่เกิดเหตุมากที่สุดเขาจะไม่มีการเคลื่อนย้ายศพแต่เรื่องเนี้ยนะครับโอ้โหเอาไปยาวเลยนะครับมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรไปได้หรือไปโดนกระทบอะไรนะครับในสภาพศพนะจริงๆแล้วมันต้องเอาตรงนั้นเลยเจอตรงไหนก็คือตรงนั้นนะครับแล้วทีนี้เราก็เลยรู้ว่า ความรู้ความสามารถนะครับมันจะพอหรือเปล่าในการทำเรื่องนี้เราถึงต้องให้ย้ายครับ
องค์ประกอบแล้วก็มีประเด็นใหม่ๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ให้ได้ติดตามกันขณะที่พันตำรวจเอกทรงสิทธิ์รักศักดิ์สกุลผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมท่านก็กล่าวค่ะบอกว่าเมื่อครอบครัวยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตสามารถที่จะร้องมายังกระทรวงยุติธรรมได้โดยต้องระบุข้อสงสัยแล้วก็เหตุผลว่าไม่พอใจอย่างไร ส่วนขั้นตอนก็คือสถาบันจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหนึ่งชุดเพื่อที่จะตรวจสอบซ้ำประกอบด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกหกคณะเพื่อให้เกิดความโปร่งใสใช้เวลาในการตรวจสอบไม่น้อยกว่าสามสิบวันจากนั้นก็จะเป็นการทำความเห็นที่สองค่ะส่งกลับไปให้พนักงานสอบสวนประกอบสำนวน จากการติดตามข่าวนะคะทราบเพียงว่าญาติติดใจเรื่องของบาดแผลที่ใบหน้าแล้วก็ศีรษะจากนี้ก็จะต้องนำมาตรวจสอบใหม่โดยนำผลการชันสูตรของนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจมาประกอบร่วมด้วยว่ามีการตรวจสอบมาแล้วหรือไม่ยอมรับนะคะว่าศพที่ส่งมาครั้งแรกกับศพที่ผ่านมาแล้วมีลักษณะที่แตกต่างกันแต่ก็ยืนยันว่าจะทำให้เกิดความโปร่งใสมากที่สุด คุณผู้ชมคะแล้วก็ล่าสุดค่ะก็มีรายงานบอกว่าสถาบันนิติเวชแห่งหนึ่งที่มีการตรวจเนื้อเยื่อโดยใช้อุปกรณ์เฉพาะทางเทคนิคตรวจสภาพเนื้อเยื่อค่ะพบว่าสภาพเนื้อเยื่อจากบาดแผลที่ต้นขาขวาด้านในของคุณแตงโมเนี่ยซึ่งเป็นบาดแผลขนาดใหญ่เพราะว่าบาดแผลนี้ไม่ได้เป็นสาเหตุให้คุณแตงโมเสียชีวิตและเป็นบาดแผลที่เกิดก่อนการเสียชีวิตนะคะซึ่งสาเหตุของการเสียชีวิตก่อนหน้านี้ก็มีการแถลงแล้วก็ชี้แจงให้กับสื่อมวลชนแล้วว่าเกิดจากการขาดอากาศหายใจเพราะว่าจมน้ำซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องมาติดตามกันต่อนะคะในแต่ละประเด็น
ครับตอนนี้ก็ต้องไปดูว่ากรณีบาดแผลที่ว่าว่าเกิดก่อน
อืม
การเสียชีวิตเนี่ยนะครับมีผล
ค่ะ
เกี่ยวเนื่องแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการทำให้เสียชีวิตได้ไหม
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้สาเหตุการเสียชีวิตที่เคยสรุปออกมาเนี่ยคือขาดอากาศหายใจนั่นก็หมายความว่าจมน้ำเสียชีวิตแต่ว่าณวันนี้จะมีผลอย่างไรเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมรวมไปถึงกรณีของการขออายัดร่างคุณแตงโมด้วย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของเอกสารนะครับเดี๋ยวสัปดาห์นี้ก็คงจะได้ติดตามกันตลอดทั้งสัปดาห์น่าจะมีความคืบหน้าออกมากันเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับ
อืม